6 ล้อครับโอ้เข้าแล้วข้างนี้ เดี๋ยว
ฟันวะ
ล้อลอยสองข้าง
โอ้
วางแมลงพลิกเด้อ
ไง
ค่าแรงทะเลาะกันเองนะผมไม่ยุ่งนะ นับเป็นนาทีกี่นาที
คิดเป็นวิเลยบอก
เป็นวิครับโอ้สวยเจ้าเลย
เหมื อนค่าแรงไอ้นักเตะเลยบอก
แรง ครับผม
ค่าแรง
นับ
นักบอล
ตั้งแต่รถเข้าอู่อ่ะ โอ้อะไรให้ช่างเขาไปอย่าไปต่อเขา ไม่ไหว คนนั่งดูเหนื่อยแทนนะ มันผิดสูตรอ่ะมันต้องแขวนนั้นดีๆอ่ะแขวนน้ำลอยอ่ะ มันถึงจะนี้ เพราะมันไม่เหมือนที่เราทำ6 ล้อประจำไง เราจำว่าจะมีซ้ำขาลอยข้างหนึ่ง
นี่ไอ้โป๊ะ
อาจจะมีเจ๋วไอ้ข้างนู้นเข้าร้านอื่นเนอะข้างนู้นอย่ามานี่นะ โอ้ไม่ไหวข้างนู้นก็แตกเละเลยเด้อ
ไปเหมือนกันบ่
โอ้ ไปละหักแล้วนู่นเนอะหลุด บูทให้เหลือที่ไหนสลักต้องเปลี่ยนเนี่ยผมบอกเมื่อกี้น่ะไอ้สลักสำคัญ
เนี่ยสลักเนี่ย
ครับสลักเนี่ยสำคัญครับต้องเปลี่ยน
ผมรู้แล้วไอ้อันบนมันไม่เท่าไหร่หรอกไอ้อันล่างเนี่ยตัวหลังล่างตัวหลัง
เนี่ ยเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วหาเรื่องอีกแล้วอย่ามาทางนี้นะไปร้านอื่น
หาเรื่อง
<laughs> ไม่ไหวพี่เอ้ยโอ้ ระวังหัวด้วยท่าน
ครับผม
เดี๋ยวน็อตอีก
ผม
ย้ำน็อตเฉยๆหรอก
นั่นแหละ
สี่ตัว
ไม่ระวังมันหล่นไม่แรงแต่แค่อย่าไปเชื่อใจมันเอาสำขารองไว้ตัวหนึ่ง รองแหนบอ่ะ ไม่รองไงเฟืองท้ายอ่ะขอนลงอ่ะรอง
เอาหินรองแล้วเอาไม้รองแล้ว
โอเคนั่นแหละไม่สำขา มันจะหล่นไม่มันหล่นในนั่นหล่นหัวใส่อ่ะ ยิ่งลูกยังเล็กอยู่ ถ้าโสดอย่างผมอีกเรื่องหนึ่ง ผมอีก3 ปีก็ตายแล้วผมไม่สนใจหรอก จริงไม่ได้ตับกินอยู่ โอ้ฝั่งนู้นงานเยอะ เยอะกว่าเราอีก สีเขียว โอ้ยไปเรียกเขาสีเขียวลืมเรียกเขาเท่าแก่ โอ้ยาก ต้องถ่ายเป็นหลักฐานนี่เยอะครับ เนี่ยเพลงกรองโซล่านะมานี่บ้างทีหลังอ่ะ ไอ้ไม่ต้องใช้สมองเนี่ย
ง่ายๆดิ
เนี่ยมันอยู่กันโอ้กรองโซล่าเนี่ยกรองโซล่าได้มานี่วันหลัง
สร้างค่าแรง ดีๆหน่อยก็ข้าพเจ้าน่ะรู้จักแล้วเลย
โอ้บางทีทำไม่ได้หรอกพี่อยู่แค่นี้ โอ้แต่แนวโอเคแล้ว แต่ซ่อมอย่างเงี้ยดีเจ๋วจบเลยนะ มันจะทน
เปลี่ยนตรง
อ้าว
UV2 ลองดูดิ
งั้นมันดึงกันครับ
ไม่ดีนะได้ถอดแล้วได้เจอไงไม่รู้
ใช่ครับ นั่นแหละ
อันตรายเลย
ครับ ว่าช่างก็ว่างด้วยแต่ผมอยู่คนเดียวผมนี่หรอก ไม่ในสำขารองรองแล้วรองร้อยเนาะเอารองไป วางหัวนะอย่าไปเชื่อมันพวกนี้
นั่นแหละ
ไม่ใช่โฟนเหรอ เอาแป๊บ ว่าลงรถได้ถึงพื้นก่อนแล้วค่อยล็อกอีกทีดีกว่าเอาตะเข้ออกแล้วล็
ใช่ครับใช่ครับ
อกอีกทีหนึ่ง
อย่าให้มันโยก
ครับพอ
เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ใช้นั่นแล้วไง
ลงถึงพื้นแล้วก็เอาแป๊บดึงอีกทีนึงอยู่แล้วแหละ
โอเค อยู่แล้ว แล้วก็กันมา ไม้ออกก่อน
ทางนี้ขาดหมดเลยอะดูเนี่ยทางนี้ไม่ได้เลยเนี่ยหนักกว่าข้างนู้นอีก งานต้องคู่กัน โชคดีนะ โอ้ย